บัดดีครับผม มื้อนี้มาต่อนกครับกับเจ้าเพชรหนองถมครับ ใส่ไว้นี่ครับประมาณ30 นาทีครับพี่น้อง เรียบร้อยครับมาต่อทางบ้านโนนสิมาคือเก่าครับบ้านบอยศิลาตำบลบ้านจันทร์อำเภอบันดุง มาคนเดียวครับท่านร่องเพิ่น ยากเกี่ยวเข่าครับมื้อนี้ต่อไปน้ำทางดำนี่แหละครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันครับผมว่ามันโดดเหยียบแล้วล่ะว่างัน เนี่ยครับทางดำรถกระแลนอยู่นี่แหละครับ นี่ครับผม อยู่เรื่องนี้ดินตับตับอยู่นี่ครับ ก็บ่รู้ว่าเสียงหยังครับเพราะว่าเสียงรถมันดังครับ เอาเดี๋ยวเจียวขึ้นต้นเก้านี่แหละครับผม นี่ครับแต้มแรกกับเจ้าเพชรหนองถมครับผม มาคนเดียวเสียนล่องกะ ไปโรงเรียนครับ นี่ครับ เอาขออนุญาตปลดนกกันเด้อครับผม แต้มแรกมาแล้วครับนี่ครับผมขออนุญาตปลดนกเขา ใส่ถุงเขียวก่อนครับ เอานี่ครับแต้มแรกกับเจ้าเพชรหนองทมครับผมรุ่นแต้มต่อไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง ไม่สองครับ เจ้าเพชรหนองทมใส่ไว้ถึงนี่ครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับผม หมายสองแต้มสองครับผม ผมมามันบ้านนี่ติด ตัวคูมันละบินไปบินมากวนอยู่นี่ ปะไดจักถือจะหึงครับนี่ เดี๋ยวเอาลงไม้เบิ้งครับนี่ครับผมแต้มสองครับหมายสองแต้มสองกับเจ้าเพชรหนองถมครับหมานหมานครับมือนี่มาผู้เดียวครับ เจ้าเพชรหนองถมเดี๋ยว ขออนุญาตปลดนกคนเด้อครับ นี่แต้มแรกครับ แต้มแรกในถุง นี่แต้มสองเมบเอเลดอยู่นี่ครับ เอาสองแต้มแล้วครับผม เอาครับสองไม้สองแต้มครับผมสำหรับเจ้าเพชรหนองถมรุ่นแต้มต่อไปครับ ครับ บ้านนี้สีไว้เมื่อแล้วครับมาผู้เดียวครับ พอจะไว้เมื่อไม่ได้สองแต้มครับ เจ้าเพชรหนองถม จัดให้สองแต้มครับมื่อนี้ พอจะได้ผ้าเมื่อนี่ แล้วครับ แล้วตัวขาวๆใหญ่ๆบินสูด บ้านนี้เพิ่นก็ โอ้ตกใจตัวครับ ตกใจครับ เพราะว่าเพิ่นเคยถือแล้วสูตรครับแต่บ่ได้หยุมพี่น้อง แต่บ่ได้หยุมก็เลยติด ผ้าเพิ่นเมื่อครับบ้านนี้ ว่าที่รุ่นแต้มสามรุ่นบ่ได้ครับมาคนเดียว เนาะก็สิอวยเมื่อละ โอ้ยแลนจนว่าป่านกีฬาเขตครับ ว่ามันสิ บ่ทัน ก็เลยได้สองแต้มครับมื้อนี้ เอาสองแต้มเก่าครับ กับเจ้าเพชรหนองถม มาผู้เดียว เมื่อตะเว้นแน่ครับ แล้วปีกสวยตัวใหญ่ๆครับ แต่ว่าก็บ่ได้ยุ้มดอก เพิ่นบินสากโสบสองเทื่อครับบานนี้ เอาขึ้นอีกบ้องเบิงอยู่ครับจังไม่เจ้าเพิ่นก็ขันให้อยู่เจ้าบ่มีนก บานก็สิพาเมื่อครับ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ที่ติดตามช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ FC ทุกคนอาจารย์ทุกท่านสวัสดีครับ